เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผักในสวนจักหน่อย ป๊าด บักอันนี้ก็สุกแล้วจ้ะ บ่มีนกมากินเนาะนี่เนาะ คนก็เบื่อแล้ว เห็นบ่ จะหน่วยเริ่มอันสุกหลายแล้ว จะหน่วยใหญ่ๆ เด้พุ่น เดี๋ยวจะบอกอันแฟนพี่น้อยเพิ่นมาเก็บอยู่ ข้าวโพดก็ออกฝักแล้ว เอ้า บักอันนี้คือเป็นจั่งซี้ เป็นอิหยังนี่ มีไอ้เจ้าของเฝ้าอยู่นำนั่น เจ้าของตัวเขียวๆ นั่น โอ้ย โคตรเหม็นเลยเด้อนั่น จะไปถืกโตมัน โอ้ย ข้าวโพดเป็นฝัก หลายฝักอยู่เด้อ ไปเบิ่งอันผักในสวนจะเข้า หลังจากบ่ได้เข้าเบิ่งสวนสองสามมื้อแล้ว ยุงหลาย บักเขือ บักเขือพี่น้อยสิออกดอกก่อนตัวนี่แหม นี่ ก็ออกดอกอ่อนๆ แล้วจ้ะ สิได้กินบ่น้อนี่เนาะ ผักกระถินก็งาม นี่ไปเบิ่งในสวนกัน บักแตง บักแตงก็พอได้กินอยู่ อยู่แหละได้เล็มอยู่นะจ๊ะเนาะ แตงกวา บักแตงกวาน้อย หน่วยกำลังเป็นตากินได้ส่ำนี่ กำลังกรอบ ข้างในเป็นจั่งใด ข้างใน ข้างใน ต้นบักเขือ ข้างในบ่ทันได้ออกดอกเลย แต่ว่าต้นข้างนอกออกดอกแล้ว ออกดอกน้อยๆ แล้ว ตำลึง ตำลึงก็แตก ตำลึงก็งามอยู่จ้ะ บ่พอสิได้กินยอดดอก แต่ว่าก็เลี้ยง มันก็สิเลี้ยงเนาะ ตำลึงนี่หน้าหนาวเอาเข้าบ้านเด้อจ้ะ บ่กล้าปล่อยให้อยู่ในตู้แล้ว บ่กล้าเสี่ยง มันหาเมล็ดพันธุ์ยาก กว่าสิได้มาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบอกกัน บักแตงน้ำเต้า พี่น้อย หน่วยงาม บักพริกจ้ะ พริกก็ออกดอก ออกดอก ออกหน่วยแล้วจ้ะ หน่วยอ่อนๆ หน่วยน้อยๆ อ่อนๆ พริก ได้กินเนี่ยตำป่น จักป่นก็เอาดอกเนาะ บ่เอาหลายดอก อันนี้ก็บักมันมะระจ้ะ มะระนี่ก็เอาเข้าบ้านเด้อจ้ะ มะระนี่ก็บ่กล้าเสี่ยงจ้ะ เพราะว่าหาเมล็ดพันธุ์ยาก แล้วก็ปลูกยากนำจ้ะ ปลูกยากเด้กว่าสิได้ต้นมันนี่ อันนี้พี่สาวเพิ่นให้มา พี่น้อยสิเอาตำลึงกับมะระนี่ยกเข้าบ้าน ถ้ามันสิเริ่มหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เอามานี่นี่ก่อน แต่ว่าบักพริก บักอันกระถินนี่จะเอาใส่ข้างนอก บ่เอาเข้าบ้านดอก พริกมันปลูกง่ายอยู่ อันนี้บักอันหอม หอมไทย หอมแดงไทยเฮานี่แหละ กำลังเป็นอันเบี้ยน้อยๆอยู่ก็มีได้บักพริก ยังบ่ได้กินดอกเนาะ แต่ว่าอันบักพริก เอายอดมันไปกินอันก็ได้นะจ๊ะ ไปใส่แกงอ่อม มันก็เป็นบักเขือเก่าแล้ว บักเขือพวงจ้ะ บักเขือพวง บักเขือพวง คือบ่เนาะ บักเขือพวงเนี่ยต้นงามอยู่จ้ะ สิบ่ทันดอกเนาะ สิเข้าหน้าหนาวแล้ว นี่ แตงกวาน้ำหนามอะนะ แต่ว่ารสชาติแซ่บๆเด้จ้ะ นี่บักน้ำเต้า น้ำเต้าหรือว่าฟักทองเนี่ย พี่น้อยว่าหน่วยมันคือน้ำเต้าด้วย เอิ้นน้ำเต้า อีกหน่วยหนึ่งจ้ะ อันต้นเดียวกัน แต่ว่าหน่วยบ่คือกัน หน่วยลายกับหน่วยบ่ลาย แปลกเนาะ นี่เห็นบักเขือพวงกับผักโขมอยู่นำกัน ผักโขมไทยเด้จ้ะ โขมไทยนี่ก็อันปลูกง่ายอยู่จ้ะ แล้วก็ขยายพันธุ์เร็วจ้ะ กิน จิ้มพริกกิน นี่ก็ตำลึงจ้ะ ตำลึงนี่ อันนี้ก็เข้าบ้านด้วยกัน ตำลึงนี่เข้าบ้านหมด หน้าหนาวนี่ก็ขนเข้าบ้านหมด พุ้นอีกกระถาง กำลังแตกยอดเกาะกิ่งใหม่พุ้น สองกระถาง ไว้ข้างนอกบ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่าตำลึงเขาจิบ่ค่อย คือจิบ่สู้หนาวดอก คือจิบ่กล้าเสี่ยงปานใดดอก แล้วก็มันหาเมล็ดพันธุ์ยากจ้ะ ปลูกยาก เข้าบ้านดีกว่า รอดบ่รอดกะค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง แต่ว่าเอาเข้าบ้านก่อน ผักปลังเนาะ ยังบ่กล้าเก็บอยู่จ้ะ เพราะว่ามันมีอยู่ยอดเดียวพุ้น ให้มันไป ไปไสก็ไปพุ้น ปีนไปทั่วโลดพุ้น ปะเป็นงูเขียว เอาแต่เธอ ไปไสก็ไป เนี่ย ผัก พี่น้อยนี่พาไปเบิ่งบักฟักทองพี่น้อยเด้อบัดนี้ ฟักทองมัน คือสิได้กินอยู่ดอกฟักทอง มาแต่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นสำหรับอยู่ในตู้เนาะ ไปเบิ่งนอกตู้ก่อนเด้อ นอกตู้ก็จะเป็นต้นกระถิน กระถินต้นนี้อัน 6-7 ปีแล้วเด้จ้ะ พี่น้อยเฮ็ดอัน พี่น้อยตัดกิ่งมันบ่ให้มันใหญ่เนาะ มันก็เลยส่ำนี้ มันอยู่ในกระถาง แต่อยู่ในกระถางมันก็บ่ใหญ่แหละเนาะ มันว่ามันพื้นที่มันน้อย ฟักทองอะสิได้กินอยู่เด้นี่ ติดมาจักลูกนะ ติดมาสองลูกจ้ะ พุ้นอีกลูกหนึ่ง น้อยๆ ห้อยต่องแหน่งอยู่นะ แล้วก็นั่นมาอยู่กับต้นองุ่นก็มี ต้นองุ่นก็ติด เห็นติดลูกอยู่ อยู่สูงๆ พุ้น พุ้น ติดไอ้พุ้นลูกหนึ่ง ไปอยู่สูงเด้อบุ แล้วก็อยู่ข้างในๆ พุ้นเด้ เห็นบ่ พุ้น ข้างในๆ พุ้น อีกลูกหนึ่ง อยู่นี่อันสามลูกจ้ะ อยู่ต้นองุ่นนี่สามลูก บักฟักทอง อันนี้เป็นอันตะไคร้ พี่น้อยเอาลงดิน เขียวงามอยู่เด้อจ้ะ ตะไคร้ก็เอาเข้าบ้านเด้อจ้ะ เขาตะไคร้ก็บ่สู้หนาวเด้อ หน้าหนาวนี่ก็ขุดเกาะ ขุดต้น บ่ไปเกาะดอก มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละ ขุดต้นเข้าบ้านเลย ที่เห็นอยู่พู้นว่าจะเป็นต้นยาสูบเลยนั่น ต้นยาสูบเด้อจ้ะ ใบมันเริ่มเหลืองแล้วนี่ เก็บไปบ่มเนาะ แล้วก็ซอย แล้วก็ตากแดด กำลังสิออกดอก มีฮอดยาสูบพุ้นเด้เมืองนอก ต้นยาสูบพุ้นเด้ พี่สาวเพิ่นให้มา อันนี้นะจ๊ะ อัปเดตในสวน เบิ่งมะเขือเทศเบิ่ง มะเขือเทศอันนี้ อันนั้นรสชาติแซ่บๆ เลยจ้ะ หวานกรอบ แล้วจ้ะ วันนี้ฝนเริ่มตกแล้ว เข้าบ้านกันเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ มาอัปเดตอันผักในสวนให้เบิ่งซื่อๆ ดอก เพราะว่าบ่ได้อันมาถ่ายให้เบิ่งหลายมื้อแล้ว ใบเริ่มเหลืองแล้วดอก เพราะว่ามันสิเริ่มหนาวแล้วเนาะ แค่นี้กันเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้ะทุกคนทุกคน ขอให้มีความสุข ความเจริญนะคะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้ะ